อะไรค่ะพี่ ผู้คนเข้ามาจุดธูปเทียนบูชาพระพุทธเจ้านะคะ ซึ่งเราก็ภูมิใจมากที่ว่าพระแก้วมรกตนี้
คุณแม่ประวีสุขแก้วนะครับท่านจะช่วยน้ำท่วม
ครอบครัวเรานำโดยน้องสาวสิรินทรา
100 บาทนะครับ
คลังฤทธิ์เป็นผู้ร่วมสร้างนะคะ
ท่านอาจารย์อำนวยพรองค์ทรงโชตินะครับแล้วก็พวงซื้อน้ำดื่มนะครับเพื่อให้กับผู้ประสบภัยนะครับจำนวน
พระพุทธชินราชก็ของอาจารย์นะคะ แล้วก็ฐานนี้เราก็ครอบครัวเราก็เป็นคนสร้างนะคะ ดีใจมากนะคะ ขอบุญกุศลนี้จงส่ง ผลโดยฉับพลันทันทีถึงน้องสาวนะคะ
100 บาทนะครับ
ให้รับพลังบุญบารมีโดยทันทีนะคะ เช้าวันนี้